ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
กษัตริย์จิกมี่ปูตานองค์แรกของโลกแสดงความอาลัย สถานทูตเกาหลีใต้และญี่ปุ่นมาก่อนใครเพื่อน ร่วมอาลัยพระพันปีหลวง UN ออกแถลงยกย่องพระราชกรณียกิจลั่นขอร่วมอยู่เคียงข้างประเทศไทยในช่วงเวลาอันโศกเศร้า โดยล่าสุดวันนี้ 25 ตุลาคม 2568 พบว่าสถานทูตประจำประเทศไทยชาติแรกที่ร่วมโพสต์ไว้อาลัยก่อนใครเพื่อนคือสถานทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทย โดยเวลา 9:37 น.เพจ Embassy of the Republic of Korea in Thailand ได้มีการโพสต์ว่าสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสถานเอกอัครราชทูตขอร่วมแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อพระบรมวงศานุวงศ์และประชาชนชาวไทยทุกคนซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวค่ะก็สะท้อนถึงมิตรภาพที่มีต่อประเทศไทยท่ามกลางสถานการณ์ที่เกาหลีใต้กำลังมีประเด็นกับกัมพูชาจากนั้นตามมาด้วยช่วงเวลา 12:05 น.สถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยโดยเพจ Embassy for Japan in Thailand สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยได้มีการโพสต์อะไรว่าสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยในฐานะตัวแทนประชาชนชาวญี่ปุ่นขอน้อมถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อความสมานสมัครสามัคคีและประโยชน์สูงสุดของปวงชนชาวไทยมาโดยตลอดระยะเวลายาวนานขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ตราบนิรันดร์สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งร่วมกับประชาชนชาวไทยสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยพร้อมกับมีการแนบภาพพระฉายาลักษณ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมกับมีการระบุว่าน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ข้าพระพุทธเจ้า สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยสำหรับความสัมพันธ์ไทยและญี่ปุ่นนั้นเป็นมิตรประเทศมาอย่างยาวนานอีกทั้งความสัมพันธ์ราชวงศ์ไทยและราชวงศ์ญี่ปุ่นมีความแน่นแฟ้นอย่างยาวนานโดยเริ่มต้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 จากการลงนามในปฏิญญาว่าด้วยราชไมตรีและการพาณิชย์และกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นผ่านการเสด็จพระราชดำเนินเยือนกันระหว่างราชวงศ์ของทั้งสองประเทศทั้งในระดับอย่างเป็นทางการและส่วนพระองค์นอกจากนี้ความสัมพันธ์อันดียังส่งผลต่อความสัมพันธ์ด้านอื่นๆเช่นเศรษฐกิจการศึกษาและวัฒนธรรมและยังมีหลายเหตุการณ์สำคัญในความสัมพันธ์ของราชวงศ์เช่นการเยือนของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในปีพ.ศ. 2507 ทรงเสด็จเยือนญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการนำปลาทิมัสกัตไปเลี้ยงที่ไทยและได้รับของขวัญเป็นปลานิลจากราชวงศ์ญี่ปุ่นรากฐานทางประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของทั้งสองราชวงศ์มีความใกล้ชิดมาอย่างยาวนานแม้การเปลี่ยนแปลงผู้นำในแต่ละประเทศแต่ความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ยังคงดำเนินต่อไปอย่างแน่นแฟ้นนอกจากการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างราชวงศ์แล้วยังมีการแลกเปลี่ยนในด้านอื่นๆที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นและพบว่าสื่อทั่วโลกค่ะก็ได้มีการรายงานข่าวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตอาทิสำนักข่าว BBC ของอังกฤษ Reuters AP AFP France 24 BBC The Guardian New York Times และ Al Jazeera เป็นต้น และต่อมาสื่อสยามรัฐก็ได้มีการรายงาน UN ออกแถลงการถวายความอาลัยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตยกย่องพระราชกรณียกิจเป็นแรงบันดาลใจสู่ชาวโลก 25 ตุลาคม 2568 องค์การสหประชาชาติหรือ UN ได้มีการออกแถลงการถวายความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแถลงการถวายความอาลัยของ UN ซึ่งลงนามโดยนางมิเกลา ฟิลบาสตอเร่ผู้แทนเลขาธิการสหประชาชาติประจำประเทศไทยความว่าข้าพระพุทธเจ้าและองค์การสหประชาชาติในประเทศไทยขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตถวายความห่วงใยแด่พระบรมวงศานุวงศ์และขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงเป็นที่เคารพรักยิ่งของปวงชนชาวไทยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อยในด้านสวัสดิการสังคมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการสืบสานงานหัตถศิลป์ไทยอีกทั้งทรงมีพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมพระราชปณิธานในการยกย่องคุณภาพชีวิตของสตรีชุมชนชนบทผู้เปราะบางและยังคงเป็นแรงบันดาลใจสืบไปทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศสหประชาชาติขอร่วมอยู่เคียงข้างประเทศไทยในช่วงเวลาอันโศกเศร้านี้ต่อมาพบว่าสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคเซอร์นำเกลวังซุกแห่งปูตานทรงโพสต์ Facebook พระราชสารระบุว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานทรงแสดงความเสียใจพระราชหฤทัยอย่างสุดซึ้งต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอันเป็นที่รักยิ่งของประเทศไทยการอุทิศพระวรกายตลอดพระชนชีพของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงต่อปวงชนชาวไทยพระเมตตาและพระวิริยะอุตสาหะอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยในการส่งเสริมสวัสดิการสังคมและการอนุรักษ์วัฒนธรรมได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนับไม่ถ้วนสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจะอยู่ในความทรงจำด้วยความเคารพและความรักและทรงเป็นแรงบันดาลใจของทุกคนชาวภูฏานขอร่วมแสดงความอาลัยต่อการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้และร่วมเชิดชูเกียรติมรดกอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงความสัมพันธ์ระหว่างไทยและภูฏานแน่นแฟ้นและมีลักษณะเฉพาะโดยทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ทางการทูตที่แข็งแกร่งจากการสถาปนาในปีพ.ศ. 2532 โดยมีจุดเด่นร่วมกันคือระบอบกษัตริย์ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธและความสัมพันธ์อันดีระหว่างราชวงศ์นอกจากนี้ยังมีความร่วมมืออย่างใกล้ชิดในด้านต่างๆทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและยาวนานระหว่างราชวงศ์ของทั้งสองประเทศเป็นมิตรภาพที่แสดงออกอย่างชัดเจนเช่นการที่ราชวงศ์ภูฏานเสด็จมาถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังซุกทรงยกย่องพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นต้นแบบและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนาประเทศ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493